<laughs>
เอาเขามาบันไดฮะเขามาบันได
ยังหาของกิน
โอ้โหออกบันได
หัวใหญ่แล้วเด้ ตัวอ้วนเหรอใหญ่ขึ้นหัวก็ใหญ่ขึ้น มีโชว์ครับมีโชว์ด้วย แก้วมีโชว์ด้วยนะครับวันนี้
แกจ๋า สวัสดีก่อนแล้วลูกเร็วสวัสดีก่อนเร็ว
ฝึกสวัสดีก่อนวันนี้ไม่สวัสดี
อันหนูไม่สวัสดีเลยวันนี้พ่ออายเขานะ
<laughs>
หนูไม่สวัสดีเลยเอาสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไหน
สวยสวยสวย
สวัสดีสวยๆก่อน
<laughs>
ไปสวัสดีก่อนดูพ่ออายเขาเว้ย โอ้ยมันต่อยพ่อ
โอ้ <laughs> อ๋อสิเว้าดุสิ
พ่อพูดมากว่ะ เอาสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีจ้าก่อน
อาจารย์ <laughs> เขาก็สิว่าไฟเนาะเคยแต่เฮ็ดไฟหยังเขาตีมือนะ
วันนี้ลูกวันนี้จ้าเลยวันนี้จ้าก่อนสวัสดีสวยแก้วสวยที่สุดแล้วสวัสดีอ่ะ
เขาเคยทำตีมือครับเขานึกว่าแต่จะให้ ตีมือด้วยแกก็ฟาดงวงไปโดนปากพอเลยครับ
ไหนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สวยสวย สวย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 หนูไม่ หนูสวัสดีสวยกว่านี้ลูก
วันนี้เห็นว่า แก้วตาไปบ้านพี่เสือพี่สิงห์นี้สงสัยไป ผิดถิ่นไม่กล้าสวัสดีสักเท่าไหร่นะครับ
สวัสดีจ้าเร็วถอยไปสวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อย
นั่นนะ ยังไม่ใช่ถิ่นตัวเองยังไม่ค่อยกล้าเล่นเนี่ย อันนี้มาอยู่บ้านครับนี่เรามาสวัสดีดูบ้าง
ไปเรียนไปที่นี่
บอไปอยากกิน <laughs> บอไปเล่นเลยอยากกินเหรออยากกินนะสิอ่อนกินไหนเขา <laughs> ตัวแก้วตานี่ไม่ใช่ว่าตัวเล็กๆจะลอดออกทางรูนั้นได้นะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วครับสมัยก่อนตัวเล็กๆน่ารัก เดี๋ยวนี้ทุกอ้วนแล้ว แม่ เคาะเร็วเคาะบันไดเร็ว <laughs> ไม่ทำเลย ลืมแล้วมั้ง ไปแล้วครับ
มานี่เคาะบันไดเรียกแม่ต้อยเอาอาหารมาป้อนเร็ว ไหนเคาะบันไดเรียกแม่ต้อยเร็ว นี่ เรียกแม่ต้อยเรียกแม่ต้อยก่อนเรียกแม่ต้อยก่อนแม่ต้อยเอาอาหารมาให้หนูหน่อย
<laughs>
เร็วเร็วเร็วดังๆเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว
เอาเคาะแบบบ้านพังเลยเคาะแบบบ้านพังเลย
เร็วเร็ว
<laughs> เคาะแบบบ้านพังเลยสวัสดีจ้าด้วย
แม่ต้อยเอาแตงโมน้อง
อะไรอยากมานอนบ่อยากออกมาเล่นบ่ จะออกมานอนกับพ่อกับแม่แล้วครับนี่ ขี้อ้อนนะครับขี้อ้อนจะไปอ้อนกินหรือเปล่า ดูท่าทำ เขาอยากกินนะเขาหิวหิวสงสัยเขาจะหิวไม่ก็ อยากกินหรือเปล่านี่ครับดูเขาวนอ้อน ขอเร็วขอ เรียกแม่เร็วๆหน่อย
อืมจังไดนี่
หูแล้วบ่ว่าแล้วครับ
แม่บอกอ้าหูดีนะ ว่าเป็นแตงหรือเป็นแตงโม เฮ้ย
หูหมดแล้วนี่ พูดน้อยๆนี่
กระดาษคุณไม่ต่อยนี่กระดาษพูดดีไหม
ออกมาได้ <laughs> ไอ้ทางออกไอ้หูเฮ็ดให้ออกเอาออกบ่เอาออก
บอกคิดว่าจะของง่ายขึ้นดี
นี่สิว่าแต่น้อยแต่น้อยเขาหลอดได้หมดเด้เนาะ
เดี๋ยวแม่สิแกล้งกับมึงเลย ชอบจังเลยมีความสุขแก้ตา
ใครมีความสุขไม่ต้อย
ใช่
งัดแงะงัดแงะ ช่างรื้อครับช่างรื้อ ช่างรื้อหรือช่างทำลายก็ไม่รู้ครับนี่พังหรือเปล่าอาจจะพังก็ได้ แรงเยอะนะครับ <laughs> หิวหิวหิว เบิ่งเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดอิหยังของเขา เขาสิกิน <laughs> เอาแม่เบิ่งเขาเฮ็ด แม่ไปไปวะ <laughs> ดูครับคนปอก ปอกไม่ทันแก้วตาแล้วครับนี่พ่อกับแม่ กำลังปอกเปลือกแตงโมครับ งอนแล้วครับงอนไปแล้ว งอนเดินไปแล้วครับ แล้วก็เดินกลับมาคืน เดินสวยๆสวยๆ <laughs> เดินสวยๆเดี๋ยวจะส่งไปเป็น นางงาม นางนพมาศแก้วตา
โอ้สุดยอดว่ะ นั่นละเอาไว้ก่อนนะ อ่อน โอ้เพื่อบาปลูก
สวัสดีค่ะแม่น้อยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ค่าแบบประหยัดบ่เอาใหม่เอาใหม่เอาทำให้พี่ FC ด้วย
ค่ะแม่ก่อนค่ะแม่ก่อนค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะแบบประหยัดเร็ว
FC ด้วย
สวัสดีค่ะแบบรวดเร็วทันใจ
ค่ะค่ะก่อนค่ะก่อน
สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้า
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่ปุ๊บปั๊บเลยนะ
สวัสดีจ้าแบบประหยัด ประหยัดพลังงาน
จ้าแม่ก่อนไปไปถอยไปจ้าแม่ก่อนจ้าแม่ก่อน โอ้สวย
<laughs> สวัสดีจ้าแบบประหยัด
พี่นพเด้ เห็นหวัดดีแม่เลย
ผมคงจะได้ชื่อคลิปแล้วครับวันนี้ จะเป็นคลิปสวัสดีจ้าแบบประหยัด
อ่ะสวยก่อนสวยแม่ถึงพื้นเลยน่ะสว
เอ้ยอันนี้ลงมากกว่าเดิมแล้วครับ
ย
ฝึกเป็นการฝึกไปในตัวนะครับ ฉลาดมาก
เดี๋ยวลุงเด็ดปอกให้
สวยก่อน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 สวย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 ก่อนสวยสวยด้วยสวยสวยสวย
สวัสดีจ้าเร็ว
กินนกแม่แม่แต่กินนกไหน
สวัสดีจ้าแบบประหยัดพลังงาน
เดี๋ยวนี้ไม่เคาะเลยนะไม่ปักปักเลย
สวัสดีแล้วนี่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  <laughs> เอาแบบสวยๆไปเลย
นึกว่าลืมแล้วนึกว่าลืมแล้ว นึกว่าหนูลืมแล้วเข้าไปนั่งในไปเดี๋ยวแม่ให้กินอยู่หรอกโอ้
<laughs> ไม่ทันใจ ดูตาโต
เข้าไปนี่นะเฮ้ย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 ดูหุ่นมันว่ะ
ฟังเสียงกินนะครับ ฟังเสียงกินของแก้วตาพี่นพรัตน์
มันขึ้นเยอะเลยนะ
อร่อยเลยครับ จวบจับจวบจับเลยครับผม สวัสดีจ้า
ถอยไปถอยไปถอยไปหวัดดีแม่สวยๆ
โอ้สวัสดีแบบ รวดเร็ว
เอาพี่นพหวัดดีแม่ก่อนพี่นพหวัดดีแม่
สวัสดีแบบรวดเร็วครับบ้านนี้
ไม่ใช้ไปไหนเด้อ
สวัสดีแล้วนี่สวัสดีแล้วนี่สวัสดีแบบไหนน้อย แม่สวัสดีแล้ว อ้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดีดีดูดูดูครับดูดู สวัสดีแล้ว สวัสดีจ้า
สวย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 ให้แม่สวยสวยหน่อยแม่สวยสวยเอ๊ะสวยไหมสวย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 
สวัสดีแบบประหยัด ดูมุมข้าง <laughs> ดูมุมข้างๆกันครับ
กลัวไม่ทัน สวยสวยสวย
แม่แตงโมใครเนี่ย
อ่อนช้อยเลยครับ
ขอบคุณ แตงโมของ FC น้องมิ่งนะคะ พี่มิ่งเอามาให้เมื่อเช้า เขียวด้วยนะลูกเขียวด้วยเขียวด้วย แก้วเขียวด้วย เขียวหน่อยเขียวเขียวนี่เขียว
หวานเย็นชื่นใจ
เข้าปาก เข้าปากหายหมดเข้าปากหายหมดทำไม
อากาศเริ่มร้อนแล้ว กินแตงโมแล้วชื่นใจ
ถ้าเป็นพี่ๆตัวอื่นกินแตงโมก็คงจะไม่มอมแมมนะครับพี่นพก็กินก็ไม่มอมแมม ดูแก้วตากินนะครับเปื้อนงวงเต็มไปหมดนะครับดูครับ
เขียวด้วย
นี่เปื้อนงวงเต็มไปหมด <laughs> พี่นพกินยังไม่เปื้อนเลยนะครับ ดูแก้วตาครับเปื้อนเลยครับนี่
เขียวเขียวเขียว เขียว
<laughs> ตาใสเลยครับ <laughs> ฟังเสียงดูดน้ำ
ยังกระทบ
ครับ ท้ายคลิปนี้เดี๋ยว ผมก็ต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะครับเอ่ยนามก่อนเดี๋ยววันนี้ก็ ขอขอบคุณ FC ของพี่บัวบานนะครับ แล้วก็ FC น้องดาว FC ทุกท่านเลยครับ ที่แบบช่วยครับช่วยสมทบคะแนน
พี่แสนคูณด้วยลูกเมื่อเช้าแกมา
ทำบ้านให้พ่อดอยครับแล้วก็พี่แสนคูณด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุก ช่องเลยนะครับผมช้างทุกเชือกนี้ ขอบคุณ FC น้องแก้วตาด้วยครับ ไม่ว่าจะ FC จะอยู่ที่ไหนทั้ง ในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับนี่ดูแก้วตา เล่นซนโชว์เลยครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับพี่ FC ทุกคน ที่ช่วยคะแนนส่งคะแนนให้
พรุ่งนี้ไปกินที่ไหนแม่
ไม่รู้ไปกินกับ
วันเกิด
วันเกิด FC มั้งควานเขียววันเกิด ควานเขียวด้วย FC เลี้ยงก่อน
อ๋อ อันนี้แก้วตาไปตะลุยนะครับวันพรุ่งนี้
แก้วตาไปป่วน
ไปป่วนเขาครับจะไปเป็นตัวป่วนของงาน ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับผมทั้งว่า ช่วยคะแนนส่งคะแนนทำโรงช้างทำบ้านให้พ่อดอยแล้วก็
หนูกินกับแม่ต้อยพ่อจะไปเอา
ช่วยค่าอาหารน้องช้างสำหรับ
แม่ต้อยเอามาให้ว่ะ
มานี่มานี่ลูกมากินกับแม่มา
ครอบครัวน้องแก้วตานะครับ
มาเอากับพ่อเนี่ย
แก้วแก้วมากินกับแม่แก้ว
มาเอากับพ่อมันลูกใจดีมันว่ะ
โอ้ไม่ยอมมันจะเอาลูกใหญ่
เอาเดี๋ยวพ่อให้เอา
แก้ว
<laughs>
เอาไปให้แม่ฉายหน่อยโอ้โหโอ้โห
ลูกใหญ่ไม่หล่นเลยนั่น อย่าโลภอย่าโลภไม่เอา
เก็บเก็บเก็บลูกเก็บ
พ่ออันนี้ไปให้ฉายอ่ะ
มาเอามาโอ้ย
เขาแบบแก้วตาเขา ชอบกินแตงโมแล้วครับ
แม่ต้อยให้คำเล็กเกินไปผมไม่เอา
กินดี <laughs> เอาแบบนี้เลย
แม่กลัวหนูไม่เคี้ยวนะสิ
แตงโมเป็นไรนิ่มจัง
นี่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 
สำหรับ ค่าอาหารที่พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับได้ช่วยมา
มา
ก็ส่งให้
พี่นพมา
คุณแม่ผมบ้านผมสำหรับบ้านผมก็จะแบบนี้ครับ ซื้อมาบางทีก็ FC ของพี่ๆช้างช่องอื่นก็เอามาให้มาแจกจ่ายกันหรือว่าพี่ๆ FC ส่งมาให้เองเลยครับมาแจกจ่ายกันก็ได้ นำมาป้อนให้น้องช้างกินให้น้องแก้วตากับพี่นพรัตน์กินนะครับอร่อยเขาชอบเลยนะครับ ก็ผมหวังว่าขอให้ น้องแก้วตาพี่นพรัตน์เนี่ยครับเล่น
ค่ะสวย
ตามธรรมชาติของเขาได้สร้างความสุข
สวย
ให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้มีความสุขกันนะครับได้ผ่อนคลาย กับงานกับภาระทุกอย่างนะครับผม นี่อร่อยเลยครับ อันนี้ขอให้ผ่อนคลายกับคลิปแก้วตานะครับผม วันนี้ผมก็จะขอปิดคลิปไปก่อนนะครับผม
เรื่องกิน เรื่องกินไว้ใจหนู
เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนเอาสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีจ้าปิดคลิปสวัสดีจ้า จ้าแล้วจ้าสวยๆจ้าเอ้ยจ้าแบบประหยัดนะครับ
จ้าจ้าก่อนจ้าก่อน ไม่
ประหยัดจริงๆครับ
ประหยัดประหยัด
เรื่องกินไว้ใจหนู
วันนี้ก็ขอปิดคลิปไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม